ครับผมสถานการณ์น้ำตอนนี้นะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มเอ่อ ขึ้นมาท่วมตรงสะพานเล็กนะครับ ที่จะผ่านไปตลาดสดนะครับ ตอนนี้รถยังสามารถ วิ่งผ่านไปมาได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูตรงสะพานใหญ่นะครับ น้ำขึ้นเร็วมากครับจากเมื่อเช้า ตอนนี้ฝนก็ยังตกมาเรื่อยๆนะครับ ยังไม่หยุด นี่นะครับ นี่ครับ น้ำ อ่าถึงตูดสะพานแล้วนะครับ มีน้ำจากสะพานใหญ่ถึงตูดสะพานแล้ว คืนนี้น่าจะ เออขึ้นขอบแน่นอนครับ โอเคครับ เดี๋ยวคืนนี้เราค่อยมาดูกันอีกว่าสถานการณ์น้ำเป็นไงครับ